คำเตือนนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ จะมีการ spoil การ์ดแบบนี้ทุกวันนะครับ เวลาเดิมเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากไปดูการ์ดพร้อมกันอยาก hype ร่วมกันก็สามารถเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage ของผมนะครับ โอเค ไปดูคลิปกันเลย
มาแบบ Surprise เอออยู่ๆก็มาครับ อยู่ๆก็มาครับผมการ์ดใหม่ การ์ดใหม่มาเฉยเลยเจ็ด mana ชูริมาครับเจ็ด mana แปดสี่ Tumming Swarm Overwhelm when I'm summon create a copy of me in hand if you have level up a champion this game ถ้าเราลงใบนี้ไปแล้วเรา level up champion ไปแล้วในเกมนี้จะสร้าง copy ของมันขึ้นมาในมือ ก็คิดว่าแพงไปหน่อยวะคิดว่าคิดว่ามันไล่แพงไปหน่อยเจ็ด mana แปดสี่เอฟเฟกก็คือจะได้ตัวมันเองเพิ่มมาในมืออีกครั้งถ้า level up champion แล้วคิดว่าแพงไปหน่อย นี่ไง นี่ไง หมอก หมอกมืดครอบคลุมชูริมาไอ้เชี่ย hype ปะเชี่ย hype ปะ hype ปะ bro วู้หก mana ห้าห้าครับผมหก mana ห้าห้า Freljord Rimfang Den Mother When I summon summon a Rimfang Pack grant it plus one plus one for each time you have frostbitten enemy this game เชี่ย ตอนเรา summon ตัวนี้จะ summon Rimfang Pack Rimfang Pack ก็คือไอตัวตัวร่ายสามป่ะ ที่มันจะฆ่า unit เลือดสุไอ attack ศูนย์ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Rimfang Pack คือหนึ่งหนึ่ง Rimfang Pack คือหนึ่งหนึ่ง Overwhelm ก็คือ ก็คืออันนี้คือตัวแม่ อันนี้คือตัวแม่ ตัวแม่จะ summon ตัวลูก แล้วตัวลูกจะได้ stat เพิ่มขึ้น ตามจำนวนครั้งที่เรา Frostbite ไปในเกมนี้ เชี่ย เชี่ย deck deck Frostbite มี win con เพิ่มว่ะ deck Frostbite มี win con เพิ่มมาเดือดไหมเชี่ยเอาเอาไปเล่นใน deck Ash ผมว่าเดือดว่ะ ผมว่าเดือดเลยนะหนึ่งหนึ่ง Overwhelm อา stat stat มันจะได้เพิ่มครับ stat มันจะได้เพิ่มทุกครั้งที่เรา ที่เราไอเนี่ย ทุกครั้งที่เรา freeze ถ้าเรา freeze ห้าตัวก็บวกห้าห้าถ้าเรา freeze แบบกี่ตัวก็บวกไปตามนั้นอ่ะ ไอเชี่ยเดือดว่ะ win con ใหม่ของ deck attack ห้าด้วยเล่นเล่นใน deck เอ้ยเล่นใน deck แอนออกซัดได้แน่นอน attack ห้าแล้วเป็น Overwhelm ด้วยนะครับ เชี่ยนี่ไง หมอก อันนี้หมอกหมอก หมอกปกคลุมปะหมอกปกคลุมเฟรยอด แล้วก็ห้า mana ครับห้า mana สาม สาม Bilgewater Ruin Rex Effect ก็คือ play cast Cannon Barrage on randomly targeted enemies for each card you have drawn this round up to five times ก็คือเหมือนเหมือนในตัวร่ายแปดจะเหมือน Rex ตัวร่ายแปดแต่ว่าอันนี้จะร่ายห้าแล้วก็จะยิง Cannon Barrage ตามจำนวนการ์ดที่เราจั่วใน turn นี้ ก็คือถ้าเราจั่วการ์ดห้าใบก็ยิงห้าครั้ง เชี่ย เอาไปเล่นกับ deck อะไรอะ deck Bilgewater จั่ว deck Bilgewater จั่วแบบเทอร์โบอย่างเงี้ยเหรอ Cannon Barrage ห้าครั้ง น่าเล่นอยู่ น่าเล่นอยู่ เดือดอยู่ เชี่ย hype ว่ะ นี่ไง ไอเชี่ยเร็กซ์เร็กซ์โดนหมอกปกคลุมว่ะ ไอเชี่ยแม่ง hype ว่ะ bro มัน hype ขโมยนับไหมขโมยก็นับครับ ขโมยก็นับเพราะว่ามันนับว่าเป็นจั่วเหมือนกัน เชี่ยอยู่ๆก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวว่ะ คิดจะมาก็มา She was my light, my happiness, and if I must suffer in darkness now, I won't do it alone. Join me, creature of Runeterra, save me so that she may live. อันนี้ก็คือ quote quote ของ quote ของเวียโก้อะ quote ของเวียโก้ผมว่า ผมว่าแชมป์ยังไงก็ต้องเป็นเวียโก้ปะ Champion Expansion เวียโก้แน่ๆเวียโก้นอนนอนมันคือจอระหลามใช่ มันมันคือจอระหลามแต่ว่าโดนหมอกครอบงำหมดแล้วเหรอใช่ครับ มาแค่สามใบ อยู่ๆก็มา อยู่ๆก็มาเมื่อกี้ผมลง stream ไปแล้วอะ stream รอบที่แล้วผมผมกดลง stream ไปแล้ว กดลง stream ไปแล้ว แล้วเพิ่งมาเห็นว่าการ์ดใหม่แม่งมา แล้วก็ต้องมาเปิด stream อีกรอบไอ้เชี่ย hype แชมป์กี่ตัวน่าน่าจะตัวเดียวครับ มันมันเป็น Champion Expansion อะเชื่อแล้ว แล้วอันนี้คืออะไรอะอันนี้คืออยู่ๆเขาก็จะเอาการ์ดยัดเข้ามาแบบแบบไม่มีใน plan เหรอ อันนี้ผมผมนึกว่ามันเป็นแค่ Champion Expansion อะมันนึกผมนึกแค่ว่าจะมีแชมเปี้ยนแบบแค่วีเอโก้มาตัวเดียวอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือเหมือนเหมือนเป็น expansion ใหม่เลยอะเหมือนเป็น expansion Ruination เลยอะคือการ์ดแม่งเป็นการ์ดธีม Ruination อะคือผมผมผมชอบอย่างนี้นะ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าถ้าในอนาคต L R มัน Legion หมดแล้วอะถ้ามันเอา Legion ทุกอย่างครบอะไอ expansion ถัดๆไปอะผมอยากให้มันมาเป็นธีมแบบเนี้ย อยากให้มันมาเป็นธีมแบบการ์ดเซตนี้เป็นการ์ด Ruination การ์ดเซตนี้เป็นการ์ดของอีเวนต์นี้อีเวนต์นี้อีเวนต์นี้อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแม่งแม่งจะ hype เว้ย แม่งจะ hype กว่าแค่ Legion ธรรมดาเว้ย เหมือนตอนเฟลออที่มากับการ์ดแปลงจากปืน แต่ไม่ไม่คิดว่ามันจะมีการ์ดอย่างนี้ไง ไม่คิดว่าแม่งจะมีการ์ดแบบแบบออกออกมาเหมือนเหมือน expansion ทั่วไปอ่ะ ตอนนี้โผล่มาแค่สามใบนะ มีหมาป่าเฟรยอด มีเร็กซ์บิวเทอร์ แล้วก็มีแมลงของชูริมาสนใจพวก art card ที่โดนหมอก เออพวกพวกนี้คือโดนหมอกอ่ะ อันนี้ก็คือเร็กไม่ไม่ใช่เร็กไซนี่ก็คือแมลง แมลงในชูริมาโดนหมอก อันนี้ก็คือหมาป่า หมาป่าไม่น่าจะโดนหมอกนะ อันนี้หมาป่าไม่น่าโดนหมอกไอตัว น่าจะเป็นในตัวหมูป่าเนี่ยโดนหมอก จะมีแชมป์ใหม่ไหมก็มีครับ มันมันจะมี Champion Expansion ไง ก็คิดกันไว้ว่าจะเป็นเวียโก้อะแล้วอย่างงี้แม่งจะมีการ์ดทุกวันไหมเนี่ยกู กูต้องมา stream ดูการ์ดทุกวันอีกวะเนี่ย ช่วงเวลาแห่งการรอการ์ดมันยังไม่หมดไปเหรอ การ์ดใหม่มันเข้าเกมรัวเกินว่ะ เข้ารัวเกินว่ะ bro เชียร์แล้ว meta มันจะนิ่งยังไงอะกลัวเบื่อเลยยัดมาเรื่อยๆว่ะ skin รูเวนรักเลยมีอะไร ไม่หลับไม่ได้นอนเออวุ่นวายว่ะน่าเล่นกว่าเดิมเดือดเดือดอัปเดตอัปเดตบ่อยๆอย่างนี้ก็ดี อัปเดตบ่อยๆอย่างนี้ก็ดีครับอย่างนี้ก็ดี ลองมาเดือนเต็มได้สะใจว่ะ มีอะไรให้ hype กันตลอดเวลาว่ะ patch แห่งการขับเคลื่อน meta ไม่ใช่ขับเคลื่อน meta ว่ะมันคือ patch แห่งการขับเคลื่อนตัวเกมว่ะ มาตัวเดียวเหรอต้องมี Sentinel ด้วย มันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ expansion นะครับ มันคือ champion expansion อะถ้าถ้าจะเอาตามหลัก champion expansion คือมันควรเข้าตัวเดียวไง อย่างอย่างตอนอเฟลิออสอะอเฟลิออสก็เข้าตัวเดียว แต่เออแต่ว่าที่ที่คุณพูดมาก็มีเหตุผล มันอาจจะมี Sentinel เข้ามาด้วยปะแบบมีการ์ด Sentinel เข้ามาด้วยอะไอ้เชี่ยแม่ง hype ว่ะพอพอเป็นพอเป็น expansion ที่มีธีมอย่างเงี้ยแม่ง hype เว้ย expansion แม่งควรมีธีมเว้ยไอ้เชี่ย skin Rune ต้องเข้าได้ข่าวแชมป์ expansion นี้แบบเสร็จพ่อรูบินเออเสร็จพ่อรูบินเป็นคนทำแสดงว่าจะมาครบทุก region หรือเปล่าอย่างระบายเออก็อาจอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าหมอกหมอกมันก็ปกคลุมไปทั่วนี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่ละ region ก็อาจจะมีการ์ดแบบการ์ดแบบเนี้ยการ์ด Ruin การ์ดที่โดนหมอกครอบงำก็ต้องรอดูอ่ะ เราก็ตอนนี้คือเราเราไม่รู้ว่ามันจะมีมันจะมีการ์ดอะไรมาบ้าง การ์ดที่จะเข้ามามันจะมีกี่ใบ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยแหละไม่มีข้อมูลอะไรเลยจริงๆ เข้าไปดูในปฏิทินในเกมก็ไม่มีบอกนะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงแบบ blind เลยนะเว้ย คือก่อนก่อนหน้านี้เรารู้ว่า เออ เดี๋ยว Ekko จะเข้า เดี๋ยวไปจะเข้า เราพอเดาได้ว่าอะไรจะเป็นอะไรอะแต่ว่าณตอนเนี้ย ข้อมูลที่เรามีอยู่ณตอนเนี้ย เราไม่รู้อะไรเลยเว้ย เราไม่รู้อะไรเลยว่าแชมเปี้ยนตัวถัดไปจะเป็นอะไร expansion หน้าจะเป็นอะไร แชมป์อะไรจะหลุดมา อันเนี้ยเนี่ยคือเราไม่รู้เลยเว้ย ก็ขอให้ไม่รู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งมีอะไรหลุดมาเชื่อผมว่าการได้เห็น spoil แบบไม่รู้อะไรเลยแม่ง happy กว่าเว้ย แม่ง hype กว่า